กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับเสภาวายรักวุ่นวายของนายโรงซีซั่นที่สามอันเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับ เสภาวายนี้ก็นำบทมาจากบทละครนอกชื่อเรื่องเดียวกัน เขียนโดยแม่หญิงสบายยาวแปดเมตรนะครับ ที่หายหน้าหายตาไปพักใหญ่ๆ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไปรวบรวมเอาดนตรีไทยที่จะนำมาเป็น backing track หรือเป็นดนตรีที่ประกอบการขับร้องกับเสภานะครับ ไปรวบรวมมาหลายทำนอง แล้วก็โฟกัสไปที่วงปี่พาทย์ไม้นวมเพราะๆนะครับ เพื่อให้การรับฟังนั้นสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นอกจากดนตรีแล้วก็ยังไปได้ตัวนี้มาด้วย ไมโครโฟนนะครับ ที่จะช่วยทำให้เสียงขับร้องและขับเสภานั้นนุ่มนวลชวนฟังมากขึ้นนะครับ ไมค์ตัวนี้หลานของผมเป็นคนแนะนำแล้วก็จัดมาให้นะครับ หลานเต้พดุงพงษ์ประสาททอง เจ้าของช่องนี้ครับ ยูโทเพลย์ มีข้อคิดดีๆให้ฟังกัน ฝากช่องของหลานด้วยนะครับ เสภาวาย เรามากันถึงซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับ หวังว่าจะยังคงติดตามกันไปเรื่อยๆ ผมจะสรรหาอะไรดีๆ มานำเสนอให้ชมให้ฟังกันต่อไป ตอนนี้เรามาฟังรักวุ่นวายของนายโรงเรื่องราวของครูทองคำและแสง และลูกขวัญและเขยกันเลยนะครับ